สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดความเคลื่อนไหวจากทนายสมเกียรติโรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดังนี้ครับ อยากแสดงอยากมีบทบาทก็เอาครับกิเลสไม่เข้าใครออกใคร แค่ทำงานก็เพลียยังต้องมาละเหี่ยใจอีก อ้อ เองน่ะอย่ากลัวจนตัวสั่นนะอิคคิวอายเขา ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าสู้ๆนะท่านทนายถัดมานะครับบอกว่าส่งกำลังใจให้มากๆเลยนะคะท่านทนายถัดมานะครับบอกว่า หวยสิบสองล้านไปถึงไหนแล้วคะทนายเงียบจังถัดมานะครับบอกว่า สู้ๆนะคะท่านทนายขอเป็นกำลังใจให้ รับชมอยู่เก้าศูนย์เก้าตลอดค่ะถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆค่ะถัดมานะครับบอกว่าส่งกำลังใจให้ทนาย อี คิว เสมอค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าส่งกำลังใจให้ค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆค่ะ มีคนที่รอความช่วยเหลือจากท่านอีกเยอะนะคะถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆนะคะทนาย อี คิว ถัดมานะครับบอกว่ารักทนายค่ะ ถัดมาครับบอกว่าส่งกำลังใจให้แล้วนะคะ ถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆครับสู้ไม่ไหวก็ถอยครับผมเดาไว้ ในใจหมายถึงใครถัดมานะครับบอกว่า อี คิว กลัวเป็นด้วยเหรอ ถัดมานะครับบอกว่าทุกสิ่งทนายสู้ได้อยู่แล้วแค่นี้จิบจิบค่ะอดทนนะคะ เอฟ ซี ทุกคนเอาใจช่วยทนายเป็นห่วงทนายทุกคนใครจะว่ายังไงอย่าไปสนอยู่ที่ตัวเราทำดีที่สุดแล้วสู้ๆนะคะถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆค่ะทนายเป็นกำลังใจให้นะคะแก่ๆกันแล้วพูดไปทั่วน่ะไม่อายคนเลยนะฟังอยู่หิวแสงค่ะถัดมานะครับบอกว่า ธรรมดาค่ะคนแก่น่ะมักขี้น้อยใจ อดเอาใหญ่แล้วถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ ถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆครับทนาย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความถึงลุงพลดังนี้ครับ จดหมายถึงชัยพล ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนุ่มจกข้าวสาวจกเนยแข็ง บ้านของพี่ทำนาทำนา มีปลาร้าแซบนัว บ้านน้องก็เลี้ยงวัวรีดนมสิ ทำชีสทาน บ้านของพี่อยู่ม่อง มุกดาหารส่วนตัวน้องนั้นอยู่ปารีสศิวิไล ถ้าพี่จะไปขอไปขอ พ่อเจ้าว่าจังได น้องสุดแสนดีใจ ที่พี่ไปขอน้องจริงๆ หนุ่มกกอกรับรองไม่ทอดทิ้ง ถ้าฮักน้องจริงขอแจ่วบองสองคำ มื้อนี้ นางบุหลัน มันโดนพี่มาร์คปิดปากไปสามมื้อเด้อชัยพลเด้อ ค่อย ป้าบัวกลั้นต้องมาส่งจดหมายน้อยแทนนางบุหลันไปก่อน เจ้าอย่าถือสาเด้อ ค่อยกับมัน คนยันยานคือกัน แถมยังหวยหาสารร้าคือกัน หน้านี้ คือดำนากันแล้วบ่ เจ้าสิคิดฮอดผืนนาสิเนาะ อดเอาเด้อ เดี๋ยวก็พ้นกำหนดกักตัว ได้ออกมาใช้ชีวิตปกติเสียที คิดไว้หรือยัง ว่าสิเฮ็ดอิหยังเป็นอย่างแรก ไปกินชาบูหมูกระทะไหม ค่อยว่าสิถามเจ้าจริงอยู่บ่ ที่ว่ามีต้น มะกอกกอใหญ่ ในหมู่บ้าน เลยเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้าน เปลี่ยนจาก ตีนภูนอมาเป็นกกอก ถ้าเป็นจังสั้นค่อยว่าลองหาไอเดียทำผลิตภัณฑ์น้ำพริก ที่ใส่มะกอกแซ่บๆทำขาย ให้เป็นของดีบ้านกกอกก็แจ่มนะ ต่อไป นักท่องเที่ยวมาน่ะ จะได้ซื้อติดไม้ติดมือกลับไปสร้างรายได้อีกทาง มันมี อยู่บ่น้ำพริกใส่มะกอก นี่ค่อยเดาๆเอาเด้ เห็นมันใส่ตำหมักหุ่งและแซบหลายเติบ ก็น่าจะทำอย่างอื่นแซบนัวด้วย แถมยังเป็นสมุนไพรยาดีต้าน ขี้ซุ อาจจะได้เป็นสูตรน้ำพริกใหม่ ที่ไม่มีใครทำมาก่อน ชื่อน้ำพริกกกอกเข้าท่าดีนะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลดังนี้ครับแฟนคลับ เอฟ ซี ลุงพลไม่ทิ้งกัน มีผู้ติดตามคดีดัง อุ้มน้องชมพู่จำนวนมาก คนติดตามตั้งแต่วันแรกและวันต่อๆมาจะมีข้อมูลเก็บไว้แยะทีเดียว คนที่ติดตามภายหลังก็ร่วมเก็บข้อมูล มีการแบ่งปันความรู้ให้แก่กัน คนจำนวนมากจึงมองออก แยกแยะเป็นว่า ใครผิดใครถูก รู้ว่าลุงพลไม่ได้อุ้มน้อง จึงเกิดเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ลุงหลายล้านคน ลุงรุ่งเรืองจากคำสาบาน ที่หนักแน่น มีคนช่วยเหลือ ทรัพย์สินก่อสร้างมากมาย ไม่หยุดหย่อนจนถึงวันนี้ แฟนคลับไม่เคยทิ้งลุง เพราะรู้ดีว่าลุงถูกใส่ร้ายจากกลุ่มคนที่มาจากนรก กล่าวหาว่าอุ้มน้อง คนเหล่านี้จะกลายเป็นพญามารในไม่ช้า แฟนคลับ เอฟ ซี ลุง ช่วยเขียนบทความทำ YouTube ปล่อยคลิปความจริงเสมอมา ต่อมาภายหลังลุงได้ทนายดี เก่งกล้ามาช่วยสามท่าน แต่ทราบว่าเป็นแฟนคลับปลายแถว เพราะท่านบอกไม่ได้ติดตามคดีมาก่อน ทนายโชคดีที่ เอฟ ซี รุ่นเก่า ปล่อยคลิปต่างๆ บทความ ทำให้สามารถเก็บเกี่ยวข้อมูลต่อสู้ทางคดีนี้มากมาย เหล่า เอฟ ซี ปล่อยข้อมูลด้วยความบริสุทธิ์ใจ ล้วนความจริง เพื่อหวังให้ลุงพลหลุดพ้นจากการใส่ร้ายของกลุ่มนรก ถึงวันนี้มีอะไรดี ก็มาบอกกัน ขอข้อมูลเป็นความจริงจะไม่ห้าม ไม่ว่าเพราะเรารักกัน การสร้างคนดังคนดีให้เป็นแพะ สมัยปัจจุบันยากมาก ทำอะไรเท็จขึ้นมา มีหูตาหลายล้านจ้องดู สร้างเท็จ เขียนเท็จ ไม่ใช่เรื่องง่าย นิยายแบบนี้เขียนให้ราบรื่น ยากจริงๆ คงปวดสมองกันจนจะเป็นบ้า แม้จะใช้สมองไปเรียนจากขุมนรก ก็ทำและเขียนไม่สำเร็จ ลุงพลบริสุทธิ์ล้านเปอร์เซ็นต์ เข้าใจ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ บทความจากทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล เคยได้โพสต์บทความที่น่าสนใจผ่านทางเพจ Facebook ไว้ดังนี้ครับ หวยพลิกล็อก เช้านี้ ทนายได้รับข้อมูลล่าสุดจากสายลับสองหน้า แห่งหมู่บ้านกกอก มีข่าวปิดกันให้แซด ใครเป็นคนอุ้มน้อง ส่งต่อไปให้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มารับไป สาเหตุที่มีข่าวหลุดมา เพราะเกิดศึกสองพี่น้อง ทำให้เกิดการระบายอารมณ์ เผลอพูดสิ่งที่อัดอั้นดันใจออกมา ก่อนวันนี้การข่าวเองเชื่อมั่นมาโดยตลอดว่า คนสุดท้ายที่อยู่กับน้องคือชายข้างบ้าน ผู้ไม่ค่อยมีข่าว อันอาจจะหลงลืมน้องในรถทำให้น้องทนความร้อนไม่ไหวเสียชีวิต เหตุที่การข่าวยืนยันว่าเป็นชายข้างบ้าน เพราะมีคนเห็นน้องกับชายข้างบ้านจริง ก่อนที่น้องจะหายไป วันนี้เมื่อมีข่าวหลุดออกมา ทำให้ผู้ถูกสงสัยต้องเปลี่ยนตัวตามไปด้วย จากคนข้างบ้านกลายเป็นคนใกล้ชิดกว่าคนข้างบ้าน แบบน้าแต่พูดเป็นนัยยะ ถ้าหมายจับออกมาทุกคนคงตะลึง เมื่อหลายวันก่อนมีข่าวมาถึงทนายว่า ผู้ที่ถูกออกหมายจับ ไล่มาเรื่อยๆ จากคนแบกศพ คนชำนาญป่าวงเล็บพรานป่า ซึ่งเป็นคนช่วยแบกศพ แล้วให้คนที่ถูกจับซักทอดไปยังคนอื่นๆ อีกทอดหนึ่ง แต่เมื่อเกมเปลี่ยน ผู้ต้องสงสัยถูกวนกลับมาที่บ้านสามหลัง และอาจเป็นบ้านหลังแรกที่ถูกหวยรวยทรัพย์ ดังนั้น จึงเป็นไปได้ว่า ทั้งคนแบกศพ คนอุ้มน้อง ส่งต่อไปยังคนที่มารอรับ ขับรถพาน้องออกไปจากหมู่บ้าน อาจถูกหวยเป็นพรวน เวลาที่รักกันซึ่งช่วยกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ใครเป็นคนอย่างไรก็แสดงออกมาให้เห็น เวลาจึงเป็นทั้งการเยียวยาและการทำลายไปในตัวเอง เด็กหญิงตัวน้อยๆ ไม่ค่อยมีคนรัก แถมเวลาทะเลาะกันก็มาลงที่เด็ก อันอาจเกิดจากปมในใจใครเป็นพ่อมึง ทำให้ลุงป้าต้องยื่นมือเข้ามารักหลาน เลยกลายเป็นช่องว่าง ดูสภาพบ้านเขาสิ จนๆแบบนี้ทำให้จนกลายเป็นรวยขึ้นมาในพริบตา เมื่อเวลาเปลี่ยน เกมเปลี่ยน ใจคนเปลี่ยน จากคนข้างบ้านกลายเป็นเจ้าบ้าน ดังนั้น ถ้าเกมลงที่เจ้าบ้าน เป็นไปได้ที่ตำรวจจะไปตะครุบพวกคนแบกศพ คนนำทางวงเล็บพราน ไปพูดคุยเค้น หาจากล่างสู่บน ไม่ช้าความจริงก็หลุดออกมา น่าจะลักษณะนี้ครับ งานนี้ลุงป้าต้องพาทนาย ไปเลี้ยงฉลองสักมื้อหรือถึงไม่เลี้ยงทนายก็ไม่ว่า แต่อย่าลืมนักคิดนักเขียน นักกฎหมาย แถมนางที่อยู่แดนไกล ที่เขารักความยุติธรรม เห็นคนเป็นคนไม่ใช่เป็นแพะ จึงไม่ยอมให้คนเป็นแพะ ทั้งๆที่พวกเขาเหล่านี้ ไม่มีใครรู้จักลุงมาก่อน แถมไม่ได้ผลประโยชน์อะไรจากลุงสักบาทหนึ่ง แต่ได้ของขวัญคือการถูกฝ่ายตรงข้ามด่า ถ้าไม่มีพวกเขาเหล่านี้ลุงก็ลุงเถอะ วันนี้ได้ประกันหรือยัง ไม่มีใครตอบได้